ไปดูการตรวจยึดสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์กันบ้างนะคะ โดยทหารกองกำลังบูรพาได้ร่วมกับทหารพรานตำรวจและศุลกากรจังหวัดสระแก้วค่ะ ตรวจยึดสินค้าที่ละเมิดลิขสิทธิ์ประเภทชุดกีฬาแล้วก็รองเท้า มูลค่ากว่า 2 ล้านบาทที่ซุกซ่อนอยู่ในบ้านเช่า ไม่ไกลจากตลาดโรงเกลือ โดยพบนะคะว่ามีชาวกัมพูชาค่ะเป็นเจ้าของห้อง เร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีค่ะ โดยเจ้าหน้าที่ได้ใช้อำนาจพิเศษตามรัฐธรรมนูญชั่วคราวมาตรา 44 เข้าทำการตรวจค้นห้องเช่าไม่มีเลขที่ ซึ่งอยู่ห่างจากตลาดโรงเกลือประมาณ 1 กิโลเมตร หลังได้รับแจ้งจากสายข่าวว่าจะมีการลักลอบนำสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์จากฝั่งกัมพูชาเข้ามาในไทย ด้านชายแดนอำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว พบสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ ประเภทชุดกีฬาจำนวน 16 กระสอบประมาณ 1,600 ชุด และรองเท้า 27 กระสอบประมาณ 1,350 คู่ รวมมูลค่าประมาณ 2 ล้านบาท แต่ว่าไม่พบเจ้าของห้องเช่า จากการสอบถามเจ้าของห้องข้างเคียงทราบว่าห้องเช่าดังกล่าว มีชาวกัมพูชามาขอเช่าเพื่อใช้เก็บสินค้าเท่านั้น เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้ยึดสินค้าทั้งหมดนำมาเก็บรักษาไว้ที่ด่านศุลกากรอรัญญประเทศ เพื่อติดตามหาเจ้าของมาดำเนินคดีต่อไป พลตรีสันติพงษ์ธรรมปิยะ ผู้บังคับการกองกำลังบูรพากล่าวว่า เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายได้สนธิกำลังปราบปรามจับกุมสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ตามนโยบายของรัฐบาล เพื่อให้ตลาดโรงเกลือปลอดจากสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ต่างๆ